สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรมาฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังพิจารณาที่จะขายลิขสิทธิ์การตั้งชื่อสนาม oldtrafford เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสโมสรในการที่จะสร้างสโมสรใหม่และก็ในการที่จะสร้างสนามเคนซิงตันใหม่รวมถึงอาจจะนำเงินจากการขายลิขสิทธิ์นี้ไปซื้อนักเตะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและเท่านี้ยังไม่พอนะครับสื่อเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเซอร์จิมแรดคลิฟยังได้ทำการจัดประชุมหารือในการที่จะคุยกับสถาบันการเงินรายใหญ่ของอเมริกาเพื่อที่จะกู้เงินมาลงทุนในการสร้างสนามใหม่และก็ในการปรับปรุงสโมสรใหม่อีกด้วยซึ่งว่ากันว่าในการพูดคุยกันครั้งนี้เซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะกู้เงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อมาลงทุนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้เซอร์จิมแรดคลิฟจะทำการประชุมคุยกับสถาบันการเงินของอเมริกาแต่ทว่าทางบอร์ดบริหารของสโมสรแมนยูก็ยังไม่มีการตัดสินใจใดทั้งสิ้นเกี่ยวกับขั้นตอนสุดท้ายในกรณีนี้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากอดัมคาร์ปตันนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดวิดแมคโดเนลผู้สื่อข่าวจากเดอะมิลเลอร์ที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะอนุญาตให้เมสันกรีนวูดเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นหากพวกเขาล้มเหลวในการขายกรีนวูดภายใน 14 วันข้างหน้าที่จะถึงนี้ซึ่งกำหนดการฝึกซ้อมของแมนยูในช่วงปรีซีซั่นก็จะอยู่ในวันที่ 18 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับและถ้าเกิดว่าทีมที่กำลังให้ความสนใจเมสันกรีนวูดอยู่ในตอนนี้ยื่นข้อเสนอเข้ามาแต่ไม่เป็นที่พึงพอใจกับสโมสรแมนยูสโมสรแมนยูก็จะปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้นทันทีและก็จะดึงเมสันกรีนวูดกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นในที่สุดนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเมสันกรีนวูดก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าหลายสโมสรให้ความสนใจเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นสโมสรลาซิโอสโมสรดอร์ทมุนด์สโมสรนาโปลีสโมสรยูเวนตุสหรืออาจจะเป็นสโมสรบาร์เซโลนาที่กำลังให้ความสนใจเขาอยู่นะครับแต่ด้วยปัญหาและอุปสรรคของสโมสรที่ให้ความสนใจของเมสันกรีนวูดนั่นก็คือสโมสรแมนยูเนี่ยได้ตั้งราคาค่าตัวของเมสันกรีนวูดอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านปอนด์ทำให้สโมสรดังกล่าวไม่สามารถที่จะจ่ายเงินตามที่สโมสรแมนยูนั้นร้องขอได้นอกจากค่าตัวที่แมนยูได้ตั้งเอาไว้ค่อนข้างจะสูงแล้วค่าเหนื่อยของเมสันกรีนวูดก็จะหนักเอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่าสโมสรดังกล่าวที่สนใจเมสันกรีนวูดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสโมสรที่มีอุปสรรคทางการเงินนะครับและพวกเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่า ความเสี่ยงในการที่จะผิดกฎการเงินของยูฟ่านะครับเขาก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงในจุดนี้ ซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาถอนตัวจากดีลนี้ที่สุด ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ สโมสรแมนยูก็จะดึงเมสัน กรีนวูดกลับมาเล่นที่สโมสรโดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับข่าวของเมสัน กรีนวูดผมขอเสริมความคิดเห็นเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนก็อย่าดราม่ากับผมนะครับ ผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ยแมนยูน่าจะมองเห็นอะไรบางอย่างกับเมสัน กรีนวูดและก็อาจจะมีการตั้งราคาค่าตัวเวอร์เกินจริง เพื่อให้สโมสรที่สนใจเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะยื่นซื้อได้ ถ้าเกิดว่ายื่นซื้อไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แมนยูจะดึงเมสัน กรีนวูดกลับมา และแมนยูเนี่ยก็จะนำเหตุผลตรงนี้แหละเอาไปพูดกับพวกที่โลกสวยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลหญิงพนักงานหญิงที่ต่อต้านการกลับมาของเมสัน กรีนวูดและมันจะเป็นไปได้ไหมที่บอร์ดบริหารแมนยูได้วางแผนการที่จะดึงเมสัน กรีนวูดกลับมาที่สโมสร โดยที่พวกเขากุเรื่องบางเรื่องขึ้นมา เพื่อเป็นเงื่อนไขหรือข้อเสนอในการที่จะไปพูดคุยกับพวกที่โลกสวยหรือพวกที่ต่อต้านเมสัน กรีนวูดนั่นเองหรือเปล่าครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซามูเอล ล็อกเฮิร์ตที่ออกมารายงานว่าวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ อารอน วานบิสซาก้า คริสเตียน eriksen และก็ฮันนิบาล แบดเบ้อาจจะโดนปล่อยตัวออกในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางแมนยูนั้นหวังว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากทีม ก่อนที่จะเสียไปแบบฟรีๆ เหมือนอองโตนี่ มาซิยาล ดาบิด ดีเคอาและก็ลาเฟวารานนะครับ ทั้งนี้นะครับทางซามูเอล ล็อกเฮิร์ตก็ยังได้รายงานเพิ่มเติมว่าดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเตรียมที่จะขยายสัญญา 1 ปีให้กับสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็แฮร์รี่ แม็กไกวร์แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับนักเตะ 2 คนนี้ พวกเขาก็จะพิจารณาเพื่อปล่อยนักเตะ 2 รายนี้ออกจากทีมทันทีนะครับ ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าผลงานก็ยังใช้ได้ดีอยู่ถ้าเกิดว่าไม่ต่อสัญญาเนี่ยก็กลัวว่าเสียไปแบบฟรีๆนะ ก็เซ็นสัญญาไว้ก่อนอีก 1 ปี เผื่อเวลาทีมอื่นมาสนใจก็ค่อยขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ <laughs> การไม่ดีก็แก้นะฮะ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก IMC Sport ที่ออกมารายงานว่า กลุ่มทุนอินออสต้องการถ่ายโอนชองแคตริโบมาที่สโมสรแมนยูให้สำเร็จเสร็จสิ้น และก็กำลังโต้แย้งกฎระเบียบของทางฟีฟ่าที่ได้ตั้งเอาไว้ว่าเจ้าของสโมสรคนเดียวกันไม่สามารถย้ายนักเตะมายังสโมสรอีกแห่งหนึ่งได้ โดยในจุดตรงนี้แหละก็เป็นอุปสรรคในการย้ายทีมของโตริโบมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางเซอร์จิม แรตคลิฟรวมถึงกลุ่มทุนอินออสก็ได้ว่าจ้างทนายอย่างเปาโล มอนเตเนลีทนายชาวสวิตเซอร์แลนด์ให้มาเจรจาเกี่ยวกับกำหนดข้อบังคับนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าทนายความชาวสวิสรายนี้จะได้ยื่นคำร้องต่อศาลอนุญาโตตุลาการทางกีฬาของยุโรปเพื่อขออนุญาตในการย้ายทีมจากนักเตะสโมสรนีสมายังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดย2สโมสรนี้มีเจ้าของคนเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก RMC Sport อีกแล้วที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูในตอนนี้ได้มีการติดต่อไปหาสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อขอหารือเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาของยูกาเต้กองกลางตัวรับคนเก่งของพวกเขาซึ่งว่ากันว่าข้อเสนอแรกที่แมนยูยื่นไปนั้นโดนสโมสรปารีสปฏิเสธเนื่องจากว่าข้อเสนอดังกล่าวไม่สมเหตุสมผลแต่ถ้าว่าสโมสรปารีสก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมถ้าเกิดว่าได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาเป็นครั้งที่2นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลิเวอร์พูลอีโคที่ออกมารายงานว่าเอเวอร์ตันไม่สนใจที่จะทำข้อตกลงแลกตัวจลาดแบนเวสกับวิกเตอร์ดิเดเลฟและอารอนบาเบสกาแนวรับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางเอเวอร์ตันนั้นหวังเพียงแค่เงินจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่จะดึงตัวเตะรายนี้มาร่วมทีมแค่นั้นนะครับโดยเงินที่ทางเอเวอร์ตันต้องการจากแมนยูนั่นก็คือ80 ล้านปอนด์ตามค่าตัวของจลาดแบนเวสที่พวกเขาตั้งเอาไว้นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ